วิธีการใช้ง่ายมาก
ล้างยัง
ไม่เราไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้ เราใช้แค่มือนี่แหละ แล้วเราก็บีบมันออกมาใช่ไหมครับ พวกเนี้ยข้อดีของมันอ่ะ คือมันมาเป็นเจล แล้วเวลามันแห้งอ่ะ มันลอกเป็นแผ่น เดี๋ยวลองทำครึ่งหน้ามาให้ดู
วาย
ว้าว
วายพี่พีทาเลยอ่ะแรงเกิน
อ๋อที่บอกใช่ไหมว่าตัวใหม่ตัวนี้เห
ใช่ครับ
ใช่
รอ
ใช่
ใช่
ค่ะ
โอ้
แม่
แล้วคือคือ
เหรอ
ซูมได้ไหมซูมไหมมันชุ่มชื้นมากนะครับ คือรู้เลยว่า มันฉ่ำมากอ่ะ
อือหือ
เห็นไหม
พันใหม่
ว่าพอทา
แกอยู่อย่ามายาก
เนี่ยมันเงามากเดี๋ยวรอดูนะ รอดูตอนมันแห้ง
อุ้ยนี่ดูสิมีเธอเขามาร์ค
ฮะ
ไปไปมาให้ดูดิ
นี่อะ
อุ้ยไหนไหนมาร์คยังไงมาร์ค
มันแห้งแล้วมันลอกมาเป็นแผ่นเลย คือบางยี่ห้ออ่ะมันก็ มันไม่ฉ่ำขนาดเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นมาร์กหน้าแบบที่
เก่งส้มตำเปล่า
ทา แล้วลอกออกเนาะ คือถ้าใครมีปัญหาก่อนแต่งหน้าแล้วหน้าเป็นขุยอ่ะ เคล็ดลับเลยนะครับ
อืม
ถ้าคนที่มีปัญหาแต่งหน้าแล้วเป็นขุยนะ
อืม
การมาร์กหน้าก่อนแต่งเนี่ยทำให้หน้าไม่เป็นขุย เวลาแบบทาแป้ง ทาลิปหรืออะไรก็ตามใช่พวกแต่งไม่ติด
อืมพวกแต่งไม่ติดอ่ะแต่งหน้าไม่ติดอ่ะ
คืออันนี้เป็นเคล็ดลับของช่างแต่งหน้าเลยนะ ถ้าใครใช้ช่างแต่งหน้าน่าจะเคยเห็นว่า โอเค
เอาอะไร
เขามาร์กหน้าให้เราก่อนแต่ง เสือทำประจำ
อืม
จริงๆ อันนี้เสือทำประจำ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวรอมันแห้งขอไปล้างมือแป๊บนึง เดี๋ยวรอมันแห้งเดี๋ยวลอกให้ดูครับ
เขาบอกพอพี่พีทเอาทาหน้าแล้วกระเป๋าตังค์สั่น
ใช่กระเป๋าตังค์อ่ะพี่จุ๋มแห้งยังคะ พี่จุ๋มแห้งยัง
ใช้อยู่ค่ะหน้าเงาแบบพี่สาวเกา
ใกล้แล้วป่ะอีกแป๊บนึง
เฮ้ย
ยังพี่จุ๋มไปโดน
ไม่เพราะว่า
ไปโดนน้ำไปโดนอะไรมาปะ
ยังไม่เคยยังไม่ได้ไปเลย
ไม่ไม่เพราะว่าพี่จุ๋มทาหนา ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหม
กดได้แค่สามห้าเก้าเองครับ ตอนนี้แถมหูกระต่ายไหมครับ
ค่ะ
แถมค่ะ อ่ะพี่พีทคาดให้ดูหน่อยค่ะ
ฮะ คาดหูกระต่ายด้วย
ใช่ เพราะว่าเขาให้ไง
เพื่อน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  request มาค่ะ
ใช้อยู่ค่ะดีมาก
ใช้ไงครับ
หน้าเงามากชุ่มชื้นสุด
ใช้ไงอะ
ใส่อย่างนี้แล้วก็ไปมุด
ใส่คาดข้างหลังนะคะ
ๆขอบคุณค่ะคุณพี่
ใช่แล้วก็ไปรัดข้างบน
ข้างหน้า
แต่ถ้าคุณพี่กดตอนนี้อ่ะ คุณพี่ได้ราคาแบบดีสุด
แล้วก็ มัด
กินทำไมเขารู้จัก
ต้องให้คุณภรรยามาช่วยแล้วล่ะค่ะ
ๆ คุณภรรยาหิวอยู่
มัดอย่างนี้พี่พี
ปัดขึ้น อ่ะดันขึ้น
ไม่ใช่พี่ต้องมัดมันนะคะมันเป็นเหล็ก
ไม่อย่าทำอย่างนี้
มัด
ดัด
อ่า
อ่า อ่าเอาเอาโอเค
เนี่ยเหรอ
อ่ะ อ่ะถือว่าดีอ่ะ
อ่าเอาเถอะ
ก็อาจจะยัง
อย่างนี้อย่างนี้
เออเออ
อ่า
รู้จัก
ก็อาจจะแปลก
ได้ได้
ใช่ไหมไม่รู้
เออใช่ ใช่ก็ใช่อ่ะ
ใช่ก็ใช่
ใส่ให้แล้ว
นี่เขาให้ไปด้วยเขาให้ไปด้วยเนาะแล้วก็ดูนะ
ๆได้ค่ะ
อ่าครบเลยครบ
ครับ ความฉ่ำวาวของผิวนะ นี่มันเริ่มแห้งแล้ว
แม่ตามใจอ่ะ
เดี๋ยวลอกให้ดู
เอ็นดูผู้บริหาร
เป็นการขายที่วุ่นวายมาก
จริงๆกดได้ใครจะกดกดได้เลย
แล้วแต่จะโฟกัสนะคะข้างหน้าข้างหลังตรงกลาง แล้วแต่เลยค่ะ
ตัวนี้นะตัวนี้
พูดเลยวะ ช่วยด้วยเหรอ
ตัวนี้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะครับ
เขาบอกพี่พีชสมาธิดีมาก
ในกล่องในกล่องสิ่งที่ได้มามันจะมีไม้
แล้วแต่จะโฟกัสเอาเลย
แล้วแต่ค่ะ
กับตัวครีมเนาะกับตัวตัวไม้
อุ้ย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 
หงุดหงิดหงุดหงิด
อาจำลุงพีชได้ไหม
เอาไปให้พี่พีอุ้มไป อ่ะ
เออ ไม่ทักไปนะคะ ไม่ทักไปนะคะ
เขาจะกินถั่ว
อืม
No
จะกินถั่วตลกอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนใครที่มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดนะคะ ตัวนี้แนะนำมาก
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
ใจปั้มให้สองเก้าเก้าค่ะพี่พี
ไม่แล้วคือ
มันลดร้อยหนึ่งเลยนะ
อุ้ยมันดีเว้ยเนี่ย
เฮ้ย อ่ะ
แล้วมันลอกมันออกมาเป็นแผ่นอยู่เลย
อืม
เฮ้ย แผ่น
เราหน้ามันจะแบบเงา
ไม่ขาดด้วย
ไม่เข้าห้องน้ำลอยหน้าลอยตา
เลยอะ
เดี๋ยวนะ
เกิดขายอยู่
เดิน
ทุกคนเนี่ยพอมันลอกออกมา มันเป็นแผ่นเหมือนเรามาร์กหน้าด้วยไข่ขาวมาแล้วอะ
อ๋อว่าที่เกียจ
ตัวอย่างบ้านวิว
นี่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 
โอ้โห เป็นแผ่นจริง
จริง
แล้วมันไม่ขาดด้วยนะ
แล้วหน้าพี่พีเงาขึ้นเลยนะมันจะเงา
มันมันเนียนเลยเห็นไหม
นี่เป็นไง
ไม่ให้ ไม่ให้
เห็นไหมฝั่งเนี้ยที่มาร์กมาเห็นไหม
อืม
มีเธอขอได้ไหมคะถาม
ไม่มันต้องลองจริงๆของแบบเนี้ยคือเราจะมาดูเขารีวิวอย่างเดียวไม่
โอ้โห
พี่เด็กขโมยของ
ได้ มันต้องลอง
วิดีแฮะ
พี่เด็กขโมยของ
ไปแล้วค่ะพี่พีทจุบหนึ่ง
อะไรคะ
ขโมย ไม่ให้หนูไม่ให้พี่จัดการให้ผม
เอ้ย ได้ได้ได้ครับ
อ่ะ
แล้วขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าพิเศษ
จริงๆ
เขาง่วงแล้วป่ะ
เฉพาะพี่พีทกับแก้มบุ๋มเท่านั้น
อ่า
พี่พีทเอากระต่ายใส่หัวเขา เอาที่ผูกกระต่ายใส่หัวเขา
ซื้อแล้วสบายมาก
อ่ะโชว์หน่อยค่ะอันนี้ดี
โชว์พี่พี่
อันนี้ดี
เงินเพิ่งออกกดอีกแล้วจ้า
โชว์พี่พี่ แล้วยิ้ม
เงินกำลังจะมุนไปกำลังจะมุนไป
แล้วกดกระดิ่ง กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
นี่แหละเราหมุนเวียน
กดดิ
ดีค่ะ
ใน
ดีค่ะ นี่คุณกุ้งกุ้งกดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะไปแล้วนะพี่พีท
สองร้อยเก้าเก้า
มันกินได้ใช่ไหม
หอมก่อน
โอ้โหโอ้โห
กูมันกินได้แล้วมันเนาะ
ได้กินได้แห้งเลย
จ้า
อุ้ยราคาดีมาก
เอานมกินอีกกินอีก
อย่า อย่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยครับ
กินนมเลย
ขอ flash sale ตัวพับใส่ผมด้วยได้ไหม
โอ้ย
ครับพี่ผมเจอกันพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สักร้อยเก้าเก้าได้ไหมคะ
สัก สัก สักนิดได้ไหมครับ ให้
พี่พีสักร้อยเก้าเก้าดีมาเลขสวย
นะครับขอบคุณล่วงหน้าเลย
ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวจะขยันขายและตั้งใจขายให้เสมอนะครับ
ถ้า ถ้าคุณพี่อาจจะยังอยู่
พอดี
<laughs> ก็ขอหน่อย
จริ ง
flash sale ที่สองเก้าเก้าใช่
ลูกเขาเรารักอีกแล้ว
ใส่ที่คาดผมอีกที
ลูกเขาเรารักอีกแล้วพี่
ใช่ลูกเขาเรารักเมื่อกี้เมื่อกี้
ทำไมดีพี่เสียใจอะ
เมื่อกี้มีเธอเริ่มจำจำเขาได้ละแล้วแบบ
แล้วยังไงลอง
แล้วแบบคนอื่นจะมาอุ้มปัดเลยสะบัดเลย
โอ้ไม่เอาเลย
เรามั่นใจในพีพีตลอดเลยรู้ยัง
ไม่ไม่ไม่
พี่แบ๊วจังเลยอ่ะ
ไม่รู้ใช้ยังไงอ่ะ
นี่ไงแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้หูกระต่ายไง
อ่า
เอ๊
เห็นไหมก็ต้องให้ภรรยา
ต้องให้ถึงมือพี่บุ๋ม
ทุกคน
โถ
ไม่ใช่แค่ทุกคนจะได้จากเจ็ด
แล้ว
เจ็ดร้อยเก้าสิบไปเป็นสองเก้าเก้านะแต่ทุกคนยังได้หูกระต่ายนี้ไปด้วย
โอ้โห
ทำงี้สิคะ
หูกระต่ายนี้ก็ไม่ถูกเนาะ
ของ
ไม่
ใช่
ปกติอะ
ถูก
ก็น่าจะมีมากกว่ายี่สิบบาทแน่นอนอ่ะ
อุ้ย
เกินพี่ปู
เป็นร้อยพี่ปูของดี
จริงเหรอ
เงินเงินพี่ปูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ขนาดนี้มันอยากได้อะ <laughs>
คืออะไรเหรอแปลว่า
ทุกคนทุกคน
ยี่สิบบาท
สิบ
ผมเฮ้ยกี่อันแล้วเนี่ย ทุกคน
เขาเขากินได้ เขาชิมหน่อยมันเป็นไงอ่ะ
นั่นแหละ อุ้ยดีมากเลยพี่ปูเรามีเวลา
ใส่ใส่ทั้งอันเลยทั้งอันเลย
เรามีเวลาอีกแค่สิบนาทีนะคะทุกคน
โอ้โห
จริง อุ้ยดีพี่ปู
เอาดีมาก
ก็บอกแล้วหนูไปเห็นซ้ำให้เจ๊ปูก่อนนะคะ
เหลือห้านาทีสุดท้าย
มีคนบอกว่า อยาก อยากเห็น
พี่หนุ่ยมาขายบ้าน
นุยมาขาย
ได้มาร์กหน้าไหมล่ะ
เออ
อ่า ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
พอมาก
นุย นุยมาร์กหน้าตัวนี้ดีมากเป็นมาร์กหน้าจากไข่
ดี
เหมือนรออยู่
ขาว
ผิดหวังปะพี่หนุ่ย
อ่ะให้เขาทาให้เขาทา
พอ
ผิดหวังปะ
พอทาปุ๊บพอทาปุ๊บทิ้งไว้สิบนาทีลอกออกมาเป็นแผ่นเหมือนมาร์กหน้าเลย
ว่าไงดี
ไหน
เปิดได้เปิดได้บีบมันเป็นครีมเลยนี่นี่นี่
มันน่าจะติดเขาหนุ่ยนะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยหลอกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนใช้หมุนบนหัวก่อนอ่า
อ่าผู้ชายก็ใช้ได้นะ
แล้ว
ข้าวผม
คะนี่
ใช่
ก่อนข้าวผมก่อน
อ่ะ คาดผมก่อนค่ะ
ภาพผมก่อนเป็นบันนี่เป็นบันนี่
เป็นแบบนี้ก่อน
เป็นบันนี่ เป็นเหมือนลูกสาว นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เขาบอกเหมือนพี่หนุ่ยรอเรียกอยู่
<laughs> เป็นบันนี่เป็นบันนี่
ประมาณนี้ค่ะ
มา
มันจะหมดหลอดไหมไข่มันจะพอไหมพี่
เอ๊ะพอพอพอ เขาบอกนั่งหล่ออยู่ข้างหลังอะ
วิธี วิธีใช้ง่ายมาก
ยังไง
บีบใส่มือทาบนหน้าแค่นั้นเลย
อ่ะ
หรือใครอยากเห็น
เขาไม่แปรงเขาไม่แปรง
บีบบีบบีบ นั่นอย่างนั้น
อุ้ย
รู้สึกถึงความเข้มข้นไหม
ดู texture
ตำปูปลาร้า
เฮ้ยดู texture ดู texture โอ้มี
ดู texture
รู้
texture ด้วย
รู้รู้สึกถึงความเข้มข้นไหม
beauty blogger มาแล้ว
ดู texture
คงเดียวไม่พอ
ทาหน้าทาหน้าได้เลยรู้สึก
เขา
บางแสน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาหน้าจะ
มันมันเออมันมันดู
มีบังกล้อง
รู้สึกถึงความเข้มข้นเลยตั้งแต่แรกที่แปะบนหน้านะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 
เป็นไงมันฉ่ำไหม
อืมมันดูมันดูแบบฉ่ำๆเลยพี่พีท
ฉ่ำเลย
ขอความรู้สึก
ฉ่ำเลยฉ่ำฉ่ำเลย
ช่วยเรื่องหน้าแบบโกลแบบดาราแล้วก็ช่วยเรื่องความกระจ่าง
คุณพี่บอกใช้ไม้พายได้เลยนะคะมีเหมือนกันอยู่ไหนแล้วมัน
ไม่พาย
เนื้อกล่องเนื้อกล่องได้เลยสำหรับหนุ่ย
มือสั่นเชียว
แต่ว่าจริงๆแล้วบ้านๆเราอ่ะถ้ามัน
ใช้มือง่าย
ใช
มือได้มือ่ได้มือได้
กว่า
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้สิบนาทีแล้วมาลอกออกหน้าดีขึ้นเลยหน้าดีขึ้นเลยให้กดพับจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
เท่าไหร่นะพี่พีทอันนี้
อันนี้เหลือร้อยสักสองร้อยเก้าสิบเก้าจากปกติ
ไม่
บี
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
บิวกดห้านะ
สองร้อยเก้า กดท่า
เอาให้มันหนากว่านี้นิดนึง
ไม่ไม่ไม่ค่อยนึกออก
เออ
ตายเขาเข้าไปนอน
ปะเป็นคนเป็นผู้ชายที่ไม่เอาตรงไม่เคยไม่
ไม่อยู่ที่ตาย
ส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะไม่ค่อยดูแลผิว
ไม่ค่อยดูแลหน้าเออ
ใช่
แล้วเขาก็นอนอยู่ในที่นอนเขาเรียกเขามาเขาไม่มา
ไม่ค่อยดูแลหน้าตัวเองเลย
เขาบอกรีวิวได้บึกบึนมาก <laughs> อันนี้แบบเรียวๆไง
ใช่ เพราะมันเรียวๆไง
ทาหนาหนาต้องทาหนาหนาใช่เพราะว่าเดี๋ยวพอลอกมามันจะไม่ขาด
ได้
หน้าโหดโหมดฟุ้งฟิ้ง
พี่เก่งแค่หูให้ยัน
ประมาณนี้ได้ไหมพี่พีท
อะไรนะ
อ่ะได
ได้ไห้มได้
เอาตรงตาหน่อยค่ะ ดูใน
แค่ให้หน่อย
อ่ะทุกคนดูนะอันนี้คือเรียวเรียว
โทษนะ
และ
เวอร์
วันนี้แกไม่มาหา
อืม
เอาจริงๆนะ
อ่ะแล้ว
จริงหน้าโหด
บ้ารอก่อน
เอาเป็นยังไงคะ
หมดฟุ้งฟิงมากหนุ่ย
รอก่อน
อืมมันมันมันฉ่ำมันฉ่ำ
feeling อ่ามันฉ่ำ
หน้ารู้สึกมันฉ่ำ
จำตัวแดมมา
หน้าหน้ารู้สึกมันฉ่ำ
เอามันชุ่มชื้นแล้วใช่ไหม
มันฉ่ำเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักอ่ะ
เอาจริงว่าผมเพราะแล้วเพราะว่าผมมาเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบพวก
สกินแคร์
ไม่เคยเลยไม่ไม่ไม่คนไม่ไม่ดูแลผิวหน้าเลยจริงๆถ้าดูแลมันจะดีกว่านี้นี่ขนาดไม่ดูแลมันจะดีขนาดนี้
อ่า ปู อ่า อันนี้ใครบอกคะ
มันบอกตัวเอง
อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะลอกพี่
ไม่แต่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นสูตรของคุณหมอด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวนะ อ๋อมันถูกทดลองโดย
พี่หนุ่ยพี่กี่เม็ดคะ
แพทย์มาแล้วนะครับ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
มาร์คเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย
อุ้ย เฮ้ยพี่ผมโทรหาบิวด้วย
เออด่วนพี่หนุ่ยเร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้าย
ไม่รู้ว่าบิวไม่รู้ว่าบิวดูหรือเปล่าไง
อันอันนี้ราคาเขาให้เราดีมากจริงๆใน
ค่ะ
รู้รู้สึกดีไม่รู้สึกว่าผมเออคือผมออกกองเจอแดดบ่อย
ไลฟ์
เออ
แล้วรู้สึกรู้สึกว่าพอมันเจอแดดเนี่ยมันก็ควรจะมีตัวช่วยดีสักตัวหนึ่ง
นี่เขา save ชื่อ
ไม่เลิฟ
ภรรยาว่า My Love นะครับ
พี่เซอร์เซอร์ save save ชื่อผมว่าอะไร
เป็นรูปแก้มบุ๋มแล้วมีหน้าหมู
เฮ้ยบิวบิว
เอา
หน้าหมีหน้าหมี
บิวเข้าไลน์พี่บุ๋มแล้วแล้วกดไอ้นี่หน่อยดิกดมาร์กหน้า
ไอไอ มาร์กหน้าเร็วภายในหนึ่งนาทีนะ
เฮ้ยเร็วๆหนึ่งหนึ่งนาทีเลยเร็วเลย
หนึ่งหนึ่งนาที
ไม่ไม่ก็เข้าไลน์พี่บุ๋มหน่อยแล้วกดมาร์กหน้า
เข้าเข้าไลฟ์พี่บุ๋มแล้วกดตัวมาร์กหน้าไข่ขาวให้หน่อยครับ
ห้ากล่อง
จาก จากเจ็ดร้อยเก้าสิบลดมาหกสิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ถูกกว่านี้มีเหรอ ฮะมันมีไหมถูกกว่านี้มันไม่มีแล้ว
ใช่ใน
ใช่
เออ
TikTok
ค่ะ
ใน TikTok ดิ
ครับ
เหลืออีกสี่สิบวิค่ะ
สี่สิบวิ
ไม่ทันแล้วมั้ง
เร็วค่ะ
แล้วมั้ง
หนุ่ย
กดได้กดเลยยืมตังค์แม่มาก่อน เดี๋ยวพี่เอาให้
วางก่อนค่ะต้องวางแล้วค่ะ
ใคร
เดี๋ยว
ใครยืมตังค์
วางก่อนก่อน เดี๋ยวพี่กลับมาเอาตังค์
เขาบอก my love ก็มา
ให้
เอา my love my love
โอเคโอเค
my love
และ
เร็วสามสิบวิ
เพราะ
และแคป
นี่เลือก
ฉะนั้นจะเป็นใครไม่ได้ my love
แล้วแค ปหน้าจอไว้ให้มันนี่ดูด้วย
ใช่ ว่า พ่อซื้อของแล้ว เป็นพ่อที่น่าภาคภูมิใจ
My love ห้าวิสุดท้ายค่ะ
ลอกออกมาเป็นเหมือนเป็นเหมือนเทปเลยห้าวิสุดท้ายใครใส่ตะกร้าจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
สอง หนึ่ง หมดค่ะ My love ไม่น่าทัน
ไม่ทันแล้วเฮ้ยแล้วใครมีกดเผื่อไปมั่งพี่พี่พี่ขอหน่อยได้ไหม
ไม่แต่ลูกค้าเขาน่ารักอะเขา
ทันอีกแล้วเหรอ
ใช่หรอ
ให้แบบ
ตอนแรกเกลียดจะไม่
มันบอกลูกค้าขอหนึ่งนาทีได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ แล้วตอนนี้
เรากล้าขอเขากล้าให้ไง
ไม่พี่หนุ่ยแล้วตอนนี้เด้งไปสามเก้าเก้าแล้วค่ะ
ชอบจริง
ใช่หรอเฮ้ยผมขอบอกลูกค้าผมขออีกหนึ่งนาทีได้ไหมอ่ะผมกดไม่ทันนะพอดีผมเพิ่งเข้ามา
ใช่ค่ะ
ขออีกห้านาทีได้ไหมครับ
พอดี my love ไม่ทัน
เพราะ My Love กดไม่ทันนะ
บ้านผมอยู่อ่างทองแล้วมันก็
โทร
ขอ
สัญ
ไม่ทัน
สัญญาณมันไม่ค่อยดีบ้านอยู่อ่างทองแล้วก็สัญญาณเน็ตมันก็ช้า แล้วผมก็มัวไปกินส้มตำ
ขออีกห้านาทีได้ไหมพี่ปู
ถ้าผมขอนี่ได้ไหม
ๆอ่ะ เดี๋ยว
ถือผมขอแล้วกันนะ
ใช่
ขอเรื่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอคุณพิมพ์ก่อนเดี๋ยวเขาต่อเวลาให้สามเก้าเก้าอย่าเพิ่งไปเอาสองเก้า เออนี่เดี๋ยวกำลังขอให้อยู่
เห็นไหม
อย่าเพิ่งไปกด
ๆโอ๊ยตอนที่เขาลดกันก็ไม่ซื้อล่ะ
เอาเอารอรอรอสองเก้าเก้าแป๊บนึง
ไม่รีบโทรบอก my love อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยกับคุณพิมพ์ให้แป๊บนึง
นี่เราต้องลดอีกห้านาทีเพื่อหนุ่ยคนเดียวเลยใช่ไหมเพื่อ my love หนุ่ยเลยใช่ไหม
คุณพิมพ์ผมขอเพราะว่านมค่านมลูกด้วยอะไรด้วย มันถูกกว่าตั้งร้อยนึง
ร้อยหนึ่งไป
เยอะนะเขาลดให้เยอะมากรอบเนี้ย จริง ๆ รอบสุดท้ายสำหรับทุกคนด้วยนะที่เพิ่งเข้ามา
ไม่บิวดูอยู่ป่ะบิวดูอยู่ไหมแล้วมันดีพกพาง่ายเนี่ยเวลาออกกองออกกองถูกไหมล่ะเลิกกองแต่ปุ๊บแล้วผมไม่คือผมออกกองเจอแดดทุกวัน
ใช่ใช่
เออ
แล้วมันแบบนึกออกปะหน้าเออ
ได้กลับมามาร์คให้ให้สามี
คือคือตอนเนี้ยเขาฮิตมาไข่ขาว
จริง
อืมฮะ
ยายอะ ยาย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอรอรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอให้ครับ
เขาบอก เขาบอกว่า My Love ต้องรีบแล้วค่ะ
ทุกคนลุ้นกับ My Love ของหนุ่ยมากเลยว่าจะได้ไหม
หนูบอกแล้วไม่ทัน
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกดรอสอง
สามเก้าเก้านั้น
ได้ค่ะว้า
โอเคคุณบอกได้รอเลย
ว
ขอบคุณครับ
รอเลย
เขาตอบมาแล้วได้
เติมเงินเลยเติมเงินเลยเติมเงินเลย เติมเงินมาเลยทุกคน
จริงๆ
คุณพิมพ์ต่อให้ห้านาทีรีบกดนะ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
จริงๆ
ไม่ได้บอกใครนะบอก My Love คนเดียวเลย
ใช่
อีกแป๊บนึง
พี่หนุ่ยนะเสร็จแล้ว
ทุกทุกคนเห็นนะมันสามเก้าเก้าจริงๆ เดี๋ยวปักให้ดูใหม่ แล้วเขาทำ flash sale อ่ะ
ไม่ ผิดหวังพี่หนุ่ยหามาก
จริงๆ มันใช้ลอกออกเป็นแผ่น
ไม่พี่พีฟังนี่ My Love ดอกฟ้าของพระหนุ่ยในวันนั้น
ไม่แล้ว แล้วนี่ว่าพี่บิวมาเมน
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงโอเคค่ะ
ว่า
นี่ไงบิว บิวจิ
ทุกคน
โอเคค่ะ
ราวันเนี่ย คือภรรยาของคุณหนุ่ยนะครับ
เออ My Love มาแล้ว
ทุกคนที่พิมพ์ว่าโอเคค่ะ เข้าไป follow ได้นะ เข้าไป follow ได้ จะได้เห็นแบบ กิจวัตรเห็นบันนี่อะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นดอกฟ้า
ดอกฟ้าของพระหนุ่ยในวันนั้นคุณก็พูดไปเฮ้ยเมื่อกี้ผมทาที่ขนตาแน่เลยพี่หนักขนตาจัดเลยลืมไปทาทาขนตาตอนเนี้ย
ให้ห้านาที
มันชุ่มชื้น มันชุ่มชื้น
เออเนี่ยชุ่มชื้นขนตา
ร้อย
เฮ้ยจริงๆแล้วขนตาผมก็ขน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
แม่ทำอะไรพี่เหรอ
สองเก้าเก้า
กดได้เลยสองเก้าเก้า สองเก้าเก้า วิวมาแล้วสองเก้าเก้า
รอบสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ใช่ My Love หนุ่ยนี่เจไม่ขอแล้วนะ
รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะ คุณคุณพิมพ์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณพิมพ์
เขาบอกเห็นผู้ติดตามคุณบิวขึ้นแล้วค่ะ
คุณพิมพ์ขอบคุณมากนะครับแล้วคุณพิมพ์อยู่หน้าผมสิเนี่ยคุณพิมพ์จะให้ผมซื้อไหนคุณพิมพ์คุณพิมพ์ดูหน้าผมสิเนี้ย
เขาพิมพ์แล้วซื้อแล้วค่ะคุณนุย
ใช่เนี่ยคุณพิมพ์จะไม่
ตลกอ่ะ
จะไม่ให้แฟนผมซื้อได้ไงล่ะคุณพิมพ์
เออ
คุณพิมพ์ดูหน้าผมสิเนี่ย
เอาความรู้สึกเป็นยังไงคะทานแล้วเป็นยังไงพี่
เออ
ไข่กี่ใบจะพอคุณพิมพ์
หนุ่ย โอ๊ย